สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีกหนึ่งอาการนะครับที่ทำให้เบรกหน้ามันแข็งนะครับเบรกหน้าไม่อยู่นะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเอา เบรกหน้าเพิ่งเปลี่ยนมานี่ทำไมมันไม่อยู่นะครับเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ไขเรื่องนี้กันไปไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวต้องขออธิบายก่อนนะครับอาการที่เกิดขึ้นนะครับถึงเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่อยู่นะครับหลักๆเลยอยากให้เราเช็คสองจุดนี้นะครับทำไมถึงสองจุดนี้นะครับเพราะว่าสองจุดนี้เนี่ยเขาจะมีแท่งเหล็ก นะครับจากตัว ขาจับคาลิปเปอร์นะครับแท่งเหล็กทิ่มเข้ามานะครับในตัวข้างบนนะครับก็จะเป็นรูเข้าเฉยๆส่วนข้างล่างก็จะเป็น ลูกยาง นะครับลูกยางนะครับหลักๆเลยก็คือไอ้ตัวแท่งเหล็กตัวนี้นะครับมันจระบีมันแห้งนะครับจระบีมันแห้งนะครับแล้วก็ มันก็เลยติดนะครับติดเราเปลี่ยนผ้าเบรกออกแล้วนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกออกแล้วเอาอันใหม่เข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าในลักษณะของการจับของผ้าเบรกนะครับกับตัวจานนะครับมันจะ จับได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไอ้ตัวขาเนี่ยมันถูกยึดล็อกไว้นะครับ โดยปกติแล้วมันจะต้องสามารถขยับได้นะครับขยับได้ทีนี้ มันอยู่อย่างนี้เราไม่รู้หรอกว่ามันขยับได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องถอดออกมาเช็คดูนะครับ มาเริ่มแรกก็ถอด ผ้าเบรกก่อนละกันนะครับผ้าเบรกก็ง่ายๆครับใช้ทีเบอร์แปดนะฮะ ทีเบอร์แปด เรื่องนี้ก็ถามกันมาเยอะนะครับเปลี่ยนเบรกแล้วนะครับไล่น้ำมันเบรกแล้วนะครับทำไม มันยังไม่อยู่นะครับจะต้องเปลี่ยนคาลิปเปอร์เลยไหมนะครับก็ถ้ามันเสียหายจริงๆก็ควรต้องเปลี่ยนนะครับแต่ว่า เราก็ควรจะเช็คก่อนนะครับว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมนะฮะ นะครับถอดตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราอยากรู้นะครับว่าไอ้ตัวคาลิปเปอร์ของเรามันยังขยับได้อยู่ไหมนะครับโดยการ ถอดผ้าเบรกออกก่อนนะครับ ของผมก็เนี่ยฮะเต็มอยู่เลย นะครับ ก็ขยับเลยครับนะฮะ ของผมนี้อยู่ในอาการปกติดีนะครับนี่ฮะมันจะต้องให้ตัวได้แบบนี้ นะครับ แบบนี้ นี่ก็คืออาการปกตินะครับแล้วก็ตรงลูกยางนี่ครับลูกยางเราก็เช็คนะครับมันจะต้องไม่แข็งเกินไปนะครับหรือไม่เปื่อยยุ่ยนะครับ ไม่เปื่อยยุ่ยนะครับแล้วก็ไม่แข็งนะครับ ก็เดี๋ยวไหนๆก็แกะแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำการหล่อลื่นเลยละกันนะครับก็ตัวต่อมาก็ใช้ทีเบอร์สิบสอง นะครับ หมุน เอาชุดตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าเราจะถอดคาลิปเปอร์ออกไม่ได้นะครับมันจะติดกับตัวจานเบรกของเรา ล้อหน้านี้จะทำง่ายกว่าล้อหลังนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับคือของผมเนี่ยมันยัง ใช้งานได้ปกตินะครับมันเลยดึงออกง่ายนะฮะ แต่ก็แห้งไปเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้แหละครับที่มีปัญหากันที่มันติดแน่นนะครับมันจะต้องขยับตัวนะครับให้ตัวได้นะครับ นะ จะได้มีเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกนะครับเดี๋ยวเอาจระบี นี่ฮะ จระบี ก็ทา ชโรมนะครับ ก็ถ้าชุดลูกยางตัวนี้นะครับลูกยางตัวนี้นะครับถ้าเกิดมันเสียหายนะครับเราก็ต้องซื้อเปลี่ยน นะครับเป็นชุดซ่อมปั๊มล่างนะครับสามารถใช้ของ Sonic ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ของ Wave Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวตัวก่อน ตัวก่อนหัวฉีดนะครับได้นะครับใช้แทนกันได้เป็นข้อดีของ Honda เขานะครับในเรื่องของการใช้อะไรพาร์ทชิ้นส่วนทดแทน นะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ ไอ้ส่วนเรื่องของราคานะครับราคาของลูกยางพวกนี้ นะครับก็ ผมจำราคาไม่แม่นนะครับจำราคาไม่แม่นอยู่แต่ที่แน่ๆนะครับหนึ่งร้อยบาทมีทอนแน่นอนครับ ไม่แพงครับ ไม่แพง ก็แค่นี้เนาะ ครับทีนี้ก็เรียบร้อยเนาะต่อไปก็ทำการประกอบนะครับ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็ใส่ตัวสปริงดันตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวดัน ผ้าเบรกนะครับไม่ให้มันโยกอย่างนี้นะครับประมาณนี้ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ มันจะคอนนะครับเวลาขี่ไปมันจะดังจะกระเสียงนะครับ ก็ใส่เข้าไว้เหมือนเดิมครับ แบบนี้แล้วก็ใส่ผ้าเบรกเข้าไป นะครับ อย่างนี้ อ้าวใส่ผิดด้าน <laughs> อ่ะโอเค นี่แล้วก็ ตัวนี้ใส่เข้ามานะครับนี่ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ทำกันง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยุ่งยาก มันไม่เข้าสนิทเอาใหม่ฮะ เป็นไร โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมาย นะครับ ประมาณนี้ อ่า ก็ ยึดนะครับ มีคำถามเข้ามานะครับคำถามเข้ามานะครับผ้าเบรกที่ใช้พี่ใช้ของศูนย์ของหรือของอะไรดี ของดีสุดก็ของของของแท้นะครับ ของแท้ก็จะดีเพราะว่าคุณภาพ มันก็จะดีกว่านะครับ แต่ทีนี้เราก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับ ของเว็บของอะไรก็แทนของ ซี บี อาร์ ได้นะครับ คุณภาพที่ใช้สำหรับผมเองนะสำหรับผมเองก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่ ในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานสำหรับผมนะ เช็คเบรก โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในเรื่องของการตรวจเช็คนะครับ ชุดขาจับคาลิปเปอร์นะครับขาจับคาลิปเปอร์มันจะต้องสามารถให้ตัวได้นะครับ ถ้ามันเริ่มฝืดแล้วก็ใช้จระบีเข้าไปหล่อลื่นนะครับนะ ก็เป็นอีกหนึ่ง สาเหตุที่ทำให้เบรกมันมีปัญหานะครับ ถึงเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพมันอาจจะได้ไม่เต็มร้อยนะครับ ถ้าเกิดจุดนี้ยังมีปัญหาอ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมน่าจะ กลับไปตรวจเช็คแล้วก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ แบบง่ายๆเนาะน่าจะง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระนะครับ สามารถเช็คได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่นะครับ สามารถ ตรวจเช็คดูแลลักษณะนี้ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดแชร์กดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ